สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Baanpugun Artistic กลับมาแล้วนะคะ
<laughs> ครับผม
พี่โป๊ตมาพี่ปุ้มมา จบมีแค่นี้
นี่ ได้
นะคะอ่าคลิปนี้เราก็จะมีอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำให้ดูบ่อยๆ
อืม
มาทำให้ดู เพราะว่าวันนี้เราเอ่อเราจะทำฉากใช้งานที่โกดังเนาะ
อืม
เราก็เลยจะทำฉากที่มันมีความหรูมีความไฮนะจ๊ะอ่าจากที่แบบเป็นพื้นๆเราก็ทำให้มันเป็นเหลือบ
ใช่
นะไล่สีนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็ทำคิ้วคิ้วที่เราทำก็เป็นคิ้วโฟม
คิวโฟม
นะจ๊ะพอเป็นคิ้วแล้วก็แบบจบแล้วนะไม่มีอะไรแต่ด้วยความ Baanpugun มันจบไม่ได้เราก็ต้องใส่ลายเข้าไปเพิ่มเพรน
<laughs> แน่
นี่คือลายอ่ะเดี๋ยวบุ้มขึ้นให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บุ้มขึ้นให้ด้านข้างพี่โป๊ตนี่นะว่าบุ้มอ่า ต้องการลายแบบนี้นะจ๊ะลายก็เราก็หามาจากในอินเทอร์เน็ตเลยใน Pinterest ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลอยู่แล้วนะจ๊ะทีนี้อ่ะพี่โป๊ตเดี๋ยวเรามาเข้าอันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ อืม ได้
อ่ะป้าป๋าเริ่มเลย
นี่มาดูเลย
ค่ะ
เนี่ยพอเรา
เราได้อ่ะตายละพี่โป๊ตจะพูดหรือเปล่า
พอเราได้ pattern เนี่ยเนี่ยเราก็เอามา draft นี่เลยตาม
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิต้องไปที่ pattern ก่อนใช่ไหมพอได้
ใช่
pattern มาอันนี้เราปริ้นเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นเป็นไวนิล
ไวนิลนะจ๊ะปริ้นเป็นไวนิลได้เป็นสติกเกอร์ได้เป็นอะไรก็ได้
ใช่
จะปริ้นด้วย เอ สี่ ออกมาหรืออะไรก็ได้อันนี้มันใหญ่เราเลยให้ร้านปริ้นนะพอปริ้นออกมาแล้วก็
อืม
draft
อืม
ใช่ไหมพอ draft เสร็จแล้วพี่โป๊ก็เพิ่มลายถูกไหม
ใช่
คือแค่เพิ่มคือไม่ได้เพิ่มอะไรนะเนี่ยเนี่ยจำที่ลายเดิมมันอะให้เห็นชัดๆเท่านั้นแหละใช่ป่ะ
อืม ใช่
แล้วเสร็จแล้วก็เอาคัตเตอร์กรีด
ใช่
ใช่ไหมอ่าพอกรีดเสร็จก็เอามา
ใช่
draft นะจ๊ะละเอียดไปไหม
อืม อืม
เผื่อเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ
อืม
นะคะการ draft ล่ะ
การ draft ก็เนี่ยพอเราตัดได้ตัด pattern ได้อย่างนี้แล้วตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหมเราก็เอาเข็มเนี่ยตะปูเข็มเนี่ย
อืม อืม ปึ้งไม่เห็นขอดูหน่อยตะปูเข็มอ่าตะปูเข็มเรานี่แหละอ่านะจ๊ะ
จิ้มเข้าไป ตะปูเข็ม อ่าจิ้มเข้าไป
ค่ะ
ยึดเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้ pattern มันขยับ
อ่า
ทีนี้เราก็ลงมือเลย
ค่ะเวลาที่มัน มันวางไว้เฉยๆมันเลื่อนได้เนาะ
ใช่
พอเราเลื่อนมามาดาฟทางนี้ทางโน้นก็ขยับอีกแล้วก็เลยว่าอ่า
อ่า เนี่ยเราก็ดับดับไป
โอเค นะคะดินสอไม่มีอะไร เอช บี
อ่า
นะจ๊ะ สอง บี
ได้หมด
หก บี
ได้
อะไรก็ได้ขออย่างเดียว ให้มันชัดอ่ะอ่ะพี่โป๊ตขอเปิดให้ดูหน่อย
อืม
ตลบออกมาให้ดูนิดนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาอันนี้อันนี้ได้เห็นชัด
อ่า อันนี้ปุ้มน่าจะไม่ชอบแหละ
ๆนี่
นิดเดียวค่ะ
นี่
อ่านี่ก็เป็นอย่างนี้อ้าวได้อยู่นี่หว่า
นี่
โอเคมันจะมีดินสอที่มันไส้แบบบางทีมันไม่ค่อยชัดอะนะแต่อันเนี้ยชัดอยู่
ใช่อ่า อืม
เพราะว่าเวลาไปเข้าเครื่องเราก็มันจะมองไม่ตาลายกับไอ้เจ้า
อ่า
ไอ้ลวดอะเนาะ
อ่า
อ่าโอเค
โอเคแล้วส่วนเดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อืม
ส่วนส่วนเส้นตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เส้นตรงนี้เราใช้คัตเตอร์น่ะ
อืม
กรีดนะครับกรีด
อืม อืม
กรีดเป็นช่วงๆแล้วเราก็
อืม
ดับดับเข้าไปข้างในอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกที
อ่า
อ่า เราใช้คัตเตอร์กรีดนะ
อืม
ปึ๊บนะเอาเราให้ดูอีกทีปึ๊บ
อืม
นี่
อ่า
เรามันก็จะมีเส้นเรามาเขียนเพิ่มเติมเอาหน่อย
มันก็คือความสะดวกในการที่เราจะหาเส้นหาลาย
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้เด็กข้างบ้านร้องเสียงดัง ไอ้กรี๊ดทำไมลูกจ๋า เอ
นี่มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้
อ เออ
ชอบไป
อ่า นะคะ อันเนี้ยเนี่ยมองไกลๆก็ยังเห็นนะเพราะว่าเราเน้นแค่ว่า
อ่า
อ่ะ ตอนอยู่กับเครื่องอ่ะ ให้มันเห็นชัดๆนะจ๊ะ
อืม โอเค
อ่า และก็ มีอยู่ในราวแค่นี้นะคะ เอ่อ บางคนจะใช้ ดินสอเทียนเหรอโบ๊ท ติดไหม
ดินสอเทียนไม่ติดครับ
ไม่ติดนะ
ปากกาได้อะไรได้ปากกาดินสอได้
ปากกา ปากกาเมจิ
ปากกาเมจิกได้อะไรได้ได้หมดอืม
อ่า ได้หมดนะคะ ไม่ได้ฟิกอะไรนะคะแค่บอกว่าขั้นตอน
อืม
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามีหลายคนถามมามากว่าดับไงอ่ะ
อืม
ไอ้นี่ยังไงอ่ะ แบบได้มาจากไหน แบบหาแรงบันดาลใจมาได้เลยนะคะ
ทุกที่ครับที่เป็นโซเชียล
ของเรา อ่า นะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มแนะนำตรงนี้หน่อย ด้านหลังเนี่ยค่ะ ด้านหลังที่เป็นกรอบพวกเนี้ยนะ จะมีไฟล์มาหมด ลูกค้าจะให้ไฟล์ เอ ไอ มานะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็หาเอาจากใน เอ่อ Pinterest มีจากตรงนู้นตรงนี้ในอินเทอร์เน็ตอะมีเนาะ
ใช่
แล้วก็เรื่องไฟล์ไม่ขอนะคะ ไม่ขอไฟล์พี่ปุ้มเนาะ เพราะว่า <laughs> ไฟล์ลูกค้าค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสเนาะ ของเขาเราก็ไม่อยากแตะเนาะ เดี๋ยวจะแบบอ่า
ใช่ครับ
มีปัญหา แต่ตอนเนี้ย คือเรื่องอะไรพวกนี้มันไม่ได้สืบค้นยาก มันไม่ได้หายากเนาะ โอเค พี่โป๊ต พอเรา draft เสร็จกลับเข้ามาเรื่อง draft ต่อ พอเรา draft เสร็จเราก็เข้าเครื่องตัดใช่ไหม
ใช่
การตัดก็จะได้เห็นกันอยู่ในคลิปนู่นคลิปนี้บ้างแล้ว
ใช่
นี่คือครึ่งหนึ่ง
อืม
งั้นเราเอาครึ่งหนึ่งมาอวดดีไหม
ได้
อ่า โอเค เอาละค่ะ นี่ก็คืออันที่เรา draft ไว้เมื่อกี้แล้วก็ตัดออกมาเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็เพิ่มเส้นอย่างที่พี่โป๊ตบอกเลย
นี่
เห็นไหม
อ่า
มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือฉากที่เราพูดถึง นี่คือฉากที่เราพูดถึง
ได้
นี่นะ นี่คือด้านหน้าโกดังเลย และนี่ก็คือฉากที่เราพูดถึงในส่วนหนึ่งที่แบบ อ่า ใช้งานอยู่ในโกดังนี่แหละ เห็นปะ มันสามารถทำเป็นฉากถ่ายรูปได้ พี่โป๊ตลองประกบให้ดูได้ไหม
นี่อ่านะ นี่นี่คือเส้นที่เรา mark เอาไว้
อ่า
มันจะอยู่ตรงนี้
นะคะ อ่า โอเค แล้วเราก็มาประกบสองข้าง
แล้วก็เอาอีกข้างมาต่อ
อ่า โอเค ตรงฝั่งซ้ายที่มันเกยนั้น เราจงใจให้มันเกยอยู่แล้วนะ
ใช่อยากอยากอยากให้มันทะลุออกนอกกรอบ
อ่า โอเค นะจ๊ะ ถ้างั้นเข้าใจเรื่องการดับนะ เรื่องการดับเข้าใจแล้ว โอเคเลย โอเค เข้าใจรู้เรื่องเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อน พี่โป๊ตฝากเลย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอเคเลย
ดูคลิปสั้นๆไปดูใน TikTok
ค่ะ
อ่า
แล้วก็อะไรอีกถ้าชอบ
อยากดู ถ้าชอบก็กดไลค์อยากดูคลิปใหม่ๆกดติดตาม
ค่ะอยากดูคลิปใหม่ๆก็กดติดตามนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ